เขาคงถือใจน้องหลายแม่นบ่ลา เพิ่งเข้ามาบ่โดนปานใดกลายเป็นคนสำคัญ ให้มาเป็นคู่แข่งของอายที่หมายปองน้องมาตั้งนาน เห็นเจ้ากับเขาหยอกกันอายเมื่อยหัวใจ อายสวนออกไปใส่ก็บอกค่อยว่าง บัดกับเขากินเขาเบิ่งหนังมีแต่มองไป เคยให้อายไปเล่นฮอดบ้านเดี๋ยวนี้มีแต่เขาข้างกาย ตำแหน่งคนรู้ใจ สงสัยอายสิฟ้าว อายแพ้เขาหรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้เพียงคนเทคแค่น้องแค่ชั่วคราว บืนใส่สุดขีดยังเทียบบ่ติดคน
ไปเสียตัวเอา
มาเต่าไปว่ามาเต่าไปว่า
ไป มาเต่ามาเต่าอย่างเดียวเลย
มาเต่า เอ้ยไม่ได้เก่ายิงเจ็บยิงเอ้ย
เราเบิร์ดอ่ะสั่งดู
ป๋า เราไว้กล่องเรือป๋า
เอาดิ
เราไว้
ข้อหมากินแม่งอย่างเดียว ตกเลย เรื่องกลับเราเบิร์ดเรา ครับมา เอ้ยไหวแล้วนี่ เมาด้วยจริงเหรอ
ไม่ย่างดีๆ
ครับ
ได้ควรตีนเตี้ย
ยิง
ตีกัน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เตียงเดียวไม่ได้เตียงเดียว
ขึ้นรถ
ไปเลย
เดี๋ยว
เอาเปิดรถทำไม
เอา
เปิดรถเลย
เปิดรถไหม ขึ้น
เว้นกูเว้นกู
ไปขึ้นไปขึ้นไป
เมา เฮ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเฮ้ย ไอ้จูนตามเด็กน้อยเลยนะ
นี่เป็นวะ เฮ้ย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  ตายเฮ้ยตายเลย
ไปเร็วไป ไป เร็วมันตายแล้วนะ
อ้ายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้
เฮ้ยเช็ค นี่พอเขาสั่ง action ไหม
ครับ
ไปนาฬิการ้องเพลงเลยนะ
ครับพี่
โอเคไหม
ครับพี่ครับ
เอากล้องพร้อมครับไปพร้อมไหม ยังอ่ะ
พร้อมพร้อม
เอา
scene 1 take 1 action เส้นทางที่เราต้องมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต ฉันกำหนดเอง
เมาอยู่ไหมวะ
เดี๋ยวยายเบิ่งกันเดี๋ยว นี่นี่นี่
เฮ้ยยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเมามึงอ่ะ
อุ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยสุดเมื่อนึงวะ
ทำอะไรเกี่ยเมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
นี่เปลี่ยนมาเลยวะ โอ้ย
รังนก มีไข่ด้วย
อ่ะโอ้ ไล่ผมมอนี่ไหม ทุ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  ทำนาเดียด ฮ่า ดังก็คมฮะ ตาก็ รอยยิ้มนี่ฮะ ไอ้นันเดียดเอ้ย
มาโทรศัพท์ เร็ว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 
โอ้ย สงสัยเป็นโอ้ยตัวรู้เปล่าวะว่าสปอยวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
โอ้ โอ้ หัวมันเป็นขาอุ้ยอุ้ย ขามันเป็นหัว หัวถึงแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้
แต่แล้วเหม็นนั่นเราเนี่ย
อุ้ยสปอยโทรมาวะนี่
อุ้ยน้ำผู้ใดล่ะ น้ำผู้ใดก็มาแฝงจี แชมป์โคครับพ่อ
ยอดเลยยอดเลย เฮ้ยดีแล้วสุดยอดแล้ว โอ้
พี่อู๊ด
ไงวะ มันเบื่อเขาเราเมาแม่งเรา
เอาเหมือนจะ
หลายขวดแล้วนี่
กลับบ้านก็เด้อ
เอากลับแล้วเดี๋ยว
เอาแจมไปแม่เบิ่งก่อนบัดนี้
เอาเดียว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 
โชคดี
ไอ้บอกไปส่งนี่บอก
เมาแล้วนี่
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพอดีกัน
แชมป์นี้ เพื่อแม่ เอาไปให้ถ้วยนี้ไปให้แม่ดูให้ได้ เฮ้ย
สวัสดีครับผมนายอัครพงษ์ ทุมแสน 543280323-4 การจัดการงานช่างฝั่งเมือง หรือเรียกง่ายๆเสือเหมาครับ
ผมนายพิพัฒน์พงษ์ใจเที่ยง รหัสนักศึกษา 543280305-6 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายมรวงศ์รุ่นิด รหัสนักศึกษา 543280309-8 กุ๊กกุยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายดุษฎีแก้วหานรหัสนักศึกษา 543280295-3 ชื่อเปียครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเปียเจี๊ยทุกลาย อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายจิรัตน์พนาใหญ่รหัสนักศึกษา 543280287 2 ชื่อเล่นชื่อปอนครับ เรียกสั้นว่าปังปอนครับ
ผมชื่อแมวครับ ไม่ได้เกี่ยวครับ ไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ ผมเด็กซอยสี่
เฮ้ยเรา
นาวโก